เอาละครับคุณผู้ชมครับก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนนะครับ อันนี้เป็นการแข่งเกม Dead by Daylight นะฮะ ของ Hashtag Indy Tournament นะครับอันนี้รอบ2นะรอบ2ผมเลือกใช้เป็นโอนินะครับเป็นด่าน โกดังนะครับโกดังค่ำควร เราพร้อมแล้วนะครับ set map เขาบอก set map set ละ โกดัง LG เฮ้ยเขาขำอะไรวะ ไม่ใช่ว่าเราพาด่านมาผิดนะแต่เป็นด่านโกดังข้ามควรนี่ใช่ไหม หวังว่าเขาจะไม่เอาอะไรมาผิดนะครับผมว่าเขาเนี่ย smurf มาแน่ๆไว้ทุกคน มันไว้ใจไม่ได้นะเพราะว่าเป็นทัวร์ที่ใหญ่พอสมควรนะครับ มีตั้ง500กว่าทีมนะฮะเอาอีกแล้ว โอเคไปลุยครับผมเมื่อกี้มัน <laughs> นะครับเกมมันเป็นแบบนี้ตลอดถ้าส่วนใหญ่ไม่รู้เป็นอะไรนะ โอเคลุยครับผม ผอมซึมผอมซึมนะฮะ มาดูกันนะครับว่าจะเก็บ4คนได้หรือเปล่าต้องทำให้เขาเนี่ยแต้มน้อยที่สุด เท่าที่เราจะทำได้นะ มือบอกเลยมือเย็นมากตอนนี้นะมือแบบโอ้โหกระดิกกระดุย <laughs> โอเคเป็นด่านโกดังค่ำควรนะครับถูกด่านเนาะ เพราะว่าผมเช็คมา 4-5 รอบแล้วเนี่ยฮะรวมถึงคนในทีมก็บอกแล้วว่าอย่าเอามาผิดนะ ไปหาเหยื่อก่อนผมว่าเขา smurf มานะ ผมไม่เชื่อใจอะไรหรอก ยังไงอะ เพราะว่าในการแข่ง ยังไงมันก็ต้องมีอยู่แล้วนะครับ smurf เนี่ยมีทุกเกมนะ .o .a LL League of Legends อะไรประมาณนั้นมีหมด จริงๆเครื่องนี้มันควรเกิดนะเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาเล่นสายเนียนนะสายเนียนผมเกลียดมากเลยนะหาคนไม่เจอจริงๆครับ perk ที่ผมใช้เนี่ยดูทางมุมล่างขวาเลยนะ perk จะเป็นประมาณนั้นนะครับโอนี้ ก็คงไม่ยากเย็นเท่าไรที่มีเขา ผมว่าผมเจอปะผมว่าผมเจอละ นี่มีไม้หนึ่งแผ่น เอาแล้วเจอสายเนียน เฮ้ยยังไม่เนียนยังไม่เนียน คนนี้ใช้ perk ปาดเปียวนะครับเขียวโปเต้ การอุ้มเนี่ยผมแนะนำว่าอุ้มไม่แบบเอาหัวยัดไปที่แบบกำแพงนะครับ กันโดนไฟฉายนะ กันไว้ก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าเราจะโดนหรือเปล่าแต่กันไว้ก่อนเป็นเทคนิคเลยนะ สำหรับใครที่เล่น killer อะ ชื่อเขานี่แบบปลุกอารมณ์จะจัดอะ ก็มาดิสัตว์เนี่ย <laughs> เอาซะแบบ ให้ผมเจอแล้วนะเดี๋ยวค่อยเอานะครับ ไม่อยากให้เขาจุกนาน แล้วเจอละ เฮ้ยทำไมเขาแบบเหมือนวิ่งไม่ออกอะเนี่ยอ๋อเขาปิงแดก ได้อยู่นะ เอาเรื่องอยู่ แน่นอนว่าผมจะซ้ำคนแรกให้ตายก่อนนะ ผมไม่ห้าวหรอก แขวน ต้องแขวนนะ โอ้โหไม่ทันนะครับจริงๆมันจะได้แต้มพิเศษ เดี๋ยวรีบกลับไปซ้ำคนเดิมเลยนะครับหวังว่าจะไปทันนะ มาเช็คก่อนนะครับ ไม่อยู่แล้ว กลับไปเลยครับผม เอาคนไหนก่อนก็ได้นะฮะสักคนหนึ่ง โอเคอันนี้ซ้ำได้แล้ว ต้องตายแล้วครับหนึ่งคน ไม่งั้นแย่ครับผม โอเค ซ้ำนะครับ ซ้ำให้ได้ไม่ได้ผมไม่ยอมหรอก ผมจะไล่จนกว่าจะได้นั่นแหละปกติแล้ว เขาวิ่งมาลึกเฮ้ยตรงนี้มันโอ้โหบ้าบอเกิน โอเคโมลิให้ไวครับผมทำงานให้ไว เรียบร้อยแตกทุบหัวไป สวย นี่แน่ ย้ำหน้าเข้าไปครับผม เครื่องนี้ปั่นไม่เสร็จนะ อันนี้เก็บไปได้คนนึงเริ่มชื้นใจแล้วแต่ว่ายังไว้ใจไม่ได้น่าจะมีคนอยู่แถวนี้นะ รู้ไหมทำไมเพราะว่า มีเลือดไง คนนี้น่าจะเป็นตัวจูของทีมเขานะ โอ้โหแจกแต้มไปว่ะอยากยัดแต้มให้เขาได้น้อยๆอ่ะ เฮ้ยแตกแล้วตายยาก เรียบร้อยแตก โอเค ถ้ามือผมไปโดนกล้องนี้ก็นะ มันโดนได้ง่ายมากอยู่ตรงนั้น คนนี้เจ็บอยู่ ไล่ ต่อให้ไว ผมว่าก็จะพากัดไม้มานะ โซนครับผม โซนเลย เครื่องมันจะเสร็จแล้วแต่มันเสร็จไปแล้วไงประเด็นโอเคซ้ำนะฮะ ใครก็ได้นะครับตอนนี้ ไม่รู้ว่าเขามีแทงหลังหรือเปล่าประเด็น วิ่งไปละดิ่งไปทางนั้น กระโดดไหม จุ่มไป ตายยากคนนี้มี แทงหลังมา ต้องให้เขาแทงแล้วครับ ถ้าเราจะซ้ำเขาต้องให้เขาแทงแล้ว เอ้าไม่มีเหรอ นึกว่าเขามีแทงหลังนะตอนแรกอะรู้ปะ ไม่รู้ว่าไปเครื่องไหนต่อนะเดี๋ยวเราอันติไปนะครับอันติตรงไหนวะ skill สิ อันติเฉย โอเคไปเครื่องนั้นนะครับเฮ้ยเขาปั่นไวนะ เอ้าปล่อยเรียบร้อยตายผมเจอ ทุบเบ้าทุบเบ้า โอ้โห เฮ้ยทำไมหน้าต่างมันไอ้นี่วะทุกคนผมว่าเขากระโดดไปเยอะมากเลยนะ ทำไมวะ ผมงงละ เฮ้ยดวงดีเกิน แขวนเลยแล้วกันนะ เอาไว้เขาแต้มน้อยนะครับอย่าให้ได้แต้มเยอะเด็ดขาด ตีคนยังไม่เจอหน้าเลยวะ เอ้ยตายเลยอยู่ชิบหายแล้วคือเขาตายเลยไงทุกคนเราต้องหาหลุมเว้ย ชิบหายและลืมเลยผมลืมว่าเขาอยู่แบบ อยู่เฟสไหน เรียบร้อยลงหลุมไปหนึ่ง เอ้ยแต่แต้มเขาน้อยมากไม่เป็นไรชนะแล้ว ฮัลโหลจบแล้ว
เอ้ยเร็วเกิน
เฮ้ยเฮียกูขอเล่นแมสตรงกลางหน่อย
ขอเล่นก่อนเออ
ไม่มีเล่นไม่มีผมไม่ได้เล่นไม้ไม่ได้เล่นไม้เลยไม่ได้เล่นไม้เลยเล่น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 เลย
Or was it you love? 'Cause I'm dying to know. Why do you wanna end? Was it real or just pretend?